สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะ วันนี้กับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมเนาะวันนี้มีรถกระบะนะครับผมนะยอดนิยมมากนะครับผมเมื่อปี 2010 นะเองนะครับผมคันนี้เลยครับผมกับ isuzu D-Max 2.5 Super Platinum นั่นเองนะ ตัวนี้โอเค เริ่มจาก ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมนะ ปี 2010 แล้วนะครับผมนะ ตัวนี้มีไฟ โปรเจคเตอร์มาให้มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะ ต้องบอกงี้เลยตอนนั้นเนี่ยขายดีมากนะครับผมนะ คันนี้ครับผมยางใหม่ยางผมเปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะครับผมยางปี 19 ทั้ง 4 เส้นนะครับ เป็นล้อแม็กด้วยนะตรงนี้ โดยรอบคันแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่มีรอยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมเนาะมีแค่ขัดนิดหน่อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมล้างจอดทำความสะอาดแค่นั้นเองนะฮะ บันไดมีมาให้แล้วนะครับ บันไดซ้ายขวาเลยนะครับผมกระบะ liner ก็ถือว่าไม่ค่อยช้ำมากนะครับ กระบะ liner ถือว่าไม่ค่อยช้ำมากนะครับผมนะตรงนี้ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น รถบ้านแท้นะ ต้องบอกงี้นะครับผมรถบ้านแท้รถป้ายขอนแก่นเรานี่แหละนะครับ อย่าไปดูภายในกันบ้างครับผมนะ โดยรอบคันแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมไฟตาไฟท้ายยังใสกริ๊กเลยนะครับ ปามปามโอเคนะครับผมดูราคาไว้นะ 449,000 บาท เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้หนักๆเต็มๆเลยนะครับผม ไป นี่นะครับผมนะ ข้างในยังคงเป็นไฟฟ้านะครับผมนะ กระจกไฟฟ้า 2 บานนะครับผมตัวนี้เป็นแคปเนาะนี่ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับผม เป็นรุ่น 2.5 แมน manual นะครับ แอร์เย็นครับผมนะ เครื่องเสียงมีครบหมดแล้วนะครับผมรถปี 2010 แต่ว่า ไม่มีรอยช้ำเลยนะ เบาะไม่ขาดนะครับผมนะ ตัวนี้เป็น 6 speed นะครับผมนะ ตัวเอ้ยไม่ใช่ดิ ตัวนี้เป็น 5 speed นะครับผมนะ นี่ นะครับผมนะ ดูแล้วไม่ช้ำนะ ไฟก็ยังติดได้ปกตินะครับผมนะ สภาพถือว่าดีมากนะครับ โอเคนะครับผมเนาะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับผมเนาะ รถใช้งานมาแต่คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าใช้งานมาน้อยอยู่นะ อยู่ที่130,000รถปี 2010 ตกปีละหมื่น หมื่นเศษๆนะครับผมนะ ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ตัวนี้ ให้ดูเลยครับผมนะ รอยยึดฝากระโปรงน็อตตะเข็บต่างๆนะครับผมนะ แผ่นเพจยังสะอาดอยู่เลยนะครับผมนะ แผ่นเพจยังสะอาดอยู่เลย ตัวนี้มีระบบเบรก ABS ด้วยนะ ตัวนี้ ป้ายแดงเนี่ยราวๆ800,000 กว่าบาทนะ850,000 860,000นะครับผมนะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ครับผมนะเดี๋ยวผมมาจัดโปรโมชั่นให้หนักๆเลยนะครับผมนะวันรับรถนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวไส้กรองหัวแหวนให้ใหม่หมดนะครับ มาสำหรับคันนี้นะครับผมราคาหน้าป้ายผมขายอยู่ที่ 440,000 กับ 9,000 บาทครับผมแต่วันนี้ครับผมนะสำหรับลูกค้าที่ติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับผมรับไปเลยนะครับผม เอาไปเลย 380,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ 380,000 กับ 9,000 บาทย้ำอีกทีนะจาก 449,000 บาทนะครับผมนะหรือถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์งวดก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผมเนาะ72 งวดนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับผมกับ isuzu D-Max ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใช้ดีมากเพราะคนรู้จักผมใช้อยู่นะครับผมนะใช้ดีจริงตัวนี้เนาะเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นนะครับผมหรือถ้ามาไม่ถูกก็เหมือนเดิมครับติดต่อที่ 0896172765 นะครับผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมนะก็ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ